Welcome to SCE Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่ง นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากนักวิชาการกลุ่มธรรมชาติวิทยานะคะ มาพูดคุยกับเรานะคะ ซึ่งจะพูดคุยถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่นะคะ ไปทั่วโลกเลย เกี่ยวกับเรื่องของภูเขาไฟระเบิดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอย่างไรแล้ว ขอเชิญพบกับครูน้ำแล้วก็ครูแต้วจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูน้ำนะคะจุลวดีสุทธิประภาค่ะ
ครูแต้ว สวัสดีค่ะครูแต้วนันนิชาม่วงปานค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนจะมาคุยเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะก็คือโลกของเราเนี่ยมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะแยะเลยแต่วันนี้เราสองคนเลือกที่จะเล่าเรื่องของภูเขาไฟระเบิดนะคะซึ่งเป็นข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆมานี้นี่เองซึ่งครูน้ำทราบว่าครูแต้วเนี่ยได้เตรียมข้อมูลไว้เยอะแยะเลยนะคะที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนยังคงจำกันได้เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจให้กับผู้คนนะคะทั้งประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยทั่วโลกเป็นข่าวใหญ่กันเลยทีเดียวเนื่องจากนะคะเป็น ภูเขาไฟที่ประเทศตองกานะคะที่ระเบิดแล้วก็สร้างผลกระทบในหลายๆด้านให้กับ ทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน รวมถึง บริเวณภูมิประเทศของประเทศตองกาเนี่ยก็ได้มีพื้นที่ที่รับความเสียหายด้วยรวมถึงมีการเตือนภัย ในเรื่องของสึนามิในหลายๆประเทศด้วยนะคะ เพื่อพูดถึงประเทศตองกาหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับความรู้เล็กๆน้อยๆว่าเพราะอะไรนะคะประเทศนี้ถึงได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็มีความเสี่ยงอย่างไรบ้างนะคะค่ะก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับประเทศตองกากันสักเล็กน้อยนะคะสำหรับประเทศตองกาเนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็นราชอาณาจักรหรือเรียกว่าราชอาณาจักรตองกานะคะเป็นหมู่เกาะขนาดเล็กทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะหรือถ้าบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกก็จะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วย เกาะประมาณ170เกาะแล้วก็จะแบ่งออกเป็น3เกาะหลักใหญ่ๆนะคะ โดยมีพื้นที่เนี่ยนะคะประมาณ748ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะคะก็คือเทียบกับถ้าเป็นประเทศไทยนะคะคุณน้ำก็จะประมาณจังหวัดสิงห์บุรีก็คืออาจจะไม่ได้พื้นที่ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดย ภูมิประเทศเนี่ยต้องเล่าก่อนนะคะว่าตองกาเนี่ยมีภูมิประเทศสองแบบก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกาะแบบหินปะการังนะคะก็คือหินปะการังคือจะเป็นหินปูนนะคะแต่ว่าเกิดจากการก่อตัวของปะการังที่มีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือหินภูเขาไฟอะค่ะก็จะเป็นหินปูนเหมือนกันแต่ว่าเกิดจากการซ้อนทับของฐานภูเขาไฟนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ใน บริเวณนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟหรือบริเวณเปลือกโลกที่มีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็จะมีแนวภูเขาไฟเยอะเยอะอยู่นะคะที่ยังพร้อมที่จะปะทุตลอดเวลานะคะคราวนี้
ค่ะ
ครูแต้วก็เลยแบบไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยนะคะพบว่า
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ภูเขาไฟตรงนี้เนี่ยนะคะคุณน้ามันเคยเกิดปะทุขึ้นมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะคะในหลายๆครั้งก็สร้างความเสียหายแล้วก็เหมือนแบบ ทั้งในเรื่องทัศนวิสัยหรือการจราจรทางอากาศก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีเถ้าถ่านเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยในวันที่15มกราคมเนอะถ้าตามข่าวที่เขารายงานกันนะคะก็จะพบว่ามันเคยมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมนะคะจนถึงวันที่11มกราคมเนี่ย
อืม
ก็เหมือนแบบมีการเตือนว่าจะเกิด แผ่นดินไหวนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการปะทุรุนแรงในวันที่15มกราคมที่ผ่านมา นี่เองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปะทุครั้งใหญ่ในรอบ30ปีเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะซึ่ง
ซึ่งค่ะเดี๋ยวซึ่งคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวในเรื่องของผลกระทบหรืออื่นๆเกี่ยวกับประเทศที่เกี่ยวข้องในด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางคุณน้ำเนี่ยนะคะได้เพิ่มเติมเสริมรายละเอียดข้อมูลตรงนี้เพิ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเคจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะสำนักสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐเนี่ยเขาตรวจพบว่าเสียงดังที่เกิดจากการปะทุที่เราเรียกว่าโซนิกบูมเนี่ยมันได้ยินไปไกลถึงรัฐ阿拉สกาในสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ย จะห่างจากภูเขาไฟใต้ทะเลฮังกาตองกาที่เขาเกิดระเบิดเนี่ยประมาณ 9,600 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหลังจากการระเบิดประมาณ 20 นาทีนะคะก็ได้เกิดขึ้นสึนามิซัดเข้าสู่ชายฝั่งตองกานะคะจากคลิปข่าวที่เราได้เห็นจากหลายๆสำนักข่าวนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีน้ำทะเลเนี่ยไหลทะลักท่วมถนนนะคะแล้วก็
อืมใช่ค่ะ
ในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะมีคำเตือนเฝ้าระวังสึนามิจากในหลายๆพื้นที่อย่างเช่นที่ในพื้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็จะมีสึนามิเนี่ยซัดเข้าสู่ชายฝั่งสูงประมาณ 1 เมตรเลยทีเดียวนะคะเช่นเดียวกับที่ในหลายๆเมืองของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะก็จะเจอคลื่นสึนามิสูงประมาณ1เมตรเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะรวมไปถึงริมมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะทั้งพวกแล้วก็รวมไปถึงพวกนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียด้วยนี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่ประเทศตองกาเท่านั้นแต่ว่าสำหรับภูเขาไฟใต้ทะเลในพื้นที่อื่นๆเนี่ย ก็สามารถเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงระเบิดขึ้นมา ก็เนี่ยแหละค่ะครูแต้วเขาก็ได้เตรียมข้อมูลมาอีกแล้วเช่นกันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะสำหรับภูเขาไฟใต้ทะเลนะคะก็คือพวกภูเขาไฟพวกนี้เนี่ยก็จะ อยู่ในบริเวณส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในบริเวณของวงแหวนแห่งไฟหรือบริเวณแนวภูเขาไฟที่ยังคงแบบสามารถที่จะปะทุได้หรือมีความคุกรุ่นอยู่นะคะในแถบนั้นบริเวณ เรียกว่า มีการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกอะนะคะคราวนี้เราก็ลองมารู้จักเกี่ยวกับลักษณะของภูเขาไฟใต้ทะเลกันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยเกี่ยวกับการเกิดของภูเขาไฟใต้ทะเลต่อด้วยนะคะ สำหรับภูเขาไฟใต้ทะเลนะคะก็เป็นชื่อเรียกของภูเขาไฟนะคะที่อยู่ใต้พื้นผิวทะเลโดยส่วนมากก็จะอยู่ใกล้ๆกับแนวเปลือกโลกนะคะซึ่งต้อง เล่าก่อนว่าภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยส่วนมากก็จะเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนนะคะคราวนี้ภูเขาไฟพวกนี้เนี่ยพอเขาเกิดการปะทุใต้น้ำเนี่ยก็จะเหมือนแบบพ่นพวก
ค่ะ
ก๊าซลาวาความร้อนอะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะพอเมื่อมาเจอปะทะกับความเย็นอย่างเช่นน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดการแข็งตัวแล้วก็อาจจะหล่อหลอมนะคะกลายเป็นภูเขาไฟลูกใหม่ขึ้นมาได้ค่ะคราวนี้ก็เลยแบบอย่างตอนนี้เราก็รู้จักแล้วว่าภูเขาไฟใต้น้ำเนี่ยเกิดขึ้นอะไรยังไงแล้วภูเขาไฟบนบกอะคะครูน้ำมันจะมีลักษณะหรือสาเหตุที่แตกต่างกันไหมคะ
สำหรับคนที่สงสัยว่าภูเขาไฟใต้ทะเลเกิดได้ยังไงนะคะจะขอเรียนให้ทราบว่า ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลหรือว่าจะเป็นภูเขาไฟบนบกนะคะก็ เกิดมาจากสาเหตุเดียวกันนั่นก็คือเกิดจากการยกตัวของแมกมาที่ใต้เปลือกโลกนะคะ ส่วนสาเหตุที่ภูเขาไฟปะทุเป็นเพราะว่ามันมีความร้อนแล้วก็ความดันที่เกิดจากแมกมาไอน้ำแล้วก็พวกแก๊สต่างๆนะคะที่ขณะนี้เนี่ยเขาก็สะสมรวมกันภายใต้แผ่นเปลือกโลกนะคะพวกนี้มันจะพยายามเคลื่อนตัวแทรกขึ้นมานะคะดันตัวหาช่องว่างที่เปราะบางเพื่อที่จะสามารถปลดปล่อยพลังงาน ซึ่งบริเวณที่มักจะเกิดเหตุอย่างนี้ก็คือจะอยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกนะคะหรือบริเวณปากปล่องภูเขาไฟ ซึ่งถ้าเกิดจะสังเกตนะคะจะพบได้ว่าการระเบิดของภูเขาไฟแต่ละครั้งเนี่ยจะมีความรุนแรงกับความเสียหายที่ไม่เท่ากันนะคะนั่นเป็นเพราะว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะมันจะขึ้นอยู่กับความหนืดของแมกมานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าการระเบิดของภูเขาไฟแต่ละครั้งเนี่ย จะสร้างความเสียหายอย่างมากมายเลยนะคะแต่รู้ไหมว่านอกจากความเสียหายแล้วเนี่ยยังมีเรื่องดีๆอยู่ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้พี่แต้วเป็นตัวแทนเล่าเรื่องของความเสียหาย
อ่าค่ะ สำหรับในเรื่องของความเสียหายนะคะคือแบบถ้านึกภาพเราก็จะนึกออกเลยค่ะจากภาพข่าวเลยนะคะการสร้างความเสียหายจากการระเบิดของภูเขาไฟเนี่ยหนึ่งก็คือ การ สร้างความเสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นแบบภาพบ้านเรือนที่แบบกำลังโดนน้ำพัดอะค่ะมันทำให้รู้สึกเศร้าแต่คือแบบมันก็คือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะต้องแบบไม่มีที่อยู่อาศัย
ค่ะ อา
อาหารหรือแบบไฟตัดขาดอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าอันนี้ก็แบบเห็นภาพแล้วเราก็ เอาใจให้กำลังใจกันนะคะ
อาค่ะ
รวมถึงแบบหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าพอเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีเถ้าถ่านเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเถ้าถ่านตรงนี้มันก็เป็นพวกก๊าซที่แบบเราสูดดมเข้าไปแล้วก็มีผลต่อสุขภาพ
อาใช่ค่ะมันจะมีพิษกับร่างกายค่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะเราก็แบบเราก็เลยรู้สึกเรื่องก๊าซธรรมชาติหรือก๊าซที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยค่ะก็มีผลต่อทั้ง จากร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยรวมถึงก๊าซที่พวยพุ่งออกมาบนท้องฟ้าเนี่ยก็เหมือนจะแบบมีผลกระทบต่อทางจราจรทางอากาศด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงถ้าในเรื่องของ ถนนบนบกอะไรอย่างเงี้ยก็บางที่ก็ถูกตัดขาดก็ทำให้แบบการช่วยเหลือ ทางการเข้าไปได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ
อืม
หรือถ้าเกิดการระเบิดของภูเขาไฟถ้ามองในมุมของ เมื่อกี้เรามองในมุมใกล้ชุมชนไปแล้วทางนี้ถ้าในมุมของใกล้ทะเลหรือกลางทะเลเนี่ยก็อาจจะทำให้มีคลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุสึนามินี่ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าทุกคนก็ค่อยๆเฝ้าระวังเพราะว่ามัน
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือสร้างความเสียหายให้กับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินมากพอสมควรค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราฟังเรื่องความเสียหายที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟไปแล้วนะคะเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยเราจะมาฟังเรื่องดีๆที่ได้จากการระเบิดของภูเขาไฟด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ใครจะไปนึกถึงว่าการระเบิดของภูเขาไฟก็มีเรื่องดีๆอยู่เช่นกันนะคะก็อย่างเช่นว่าการระเบิดของภูเขาไฟแต่ละครั้งเนี่ยทำให้เกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนแร่ธาตุจากใต้ผิวโลกเนี่ยให้ขึ้นมาสู่บนผิวโลกนะคะ ก็อย่างเช่นว่าทุกครั้งเนี่ย ที่มันเกิดภูเขาไฟระเบิดมันจะมีลาวาไหลทะลักออกมาจากปากปล่องใช่ไหมคะเมื่อนานมันเข้าลาวาพวกนั้นเนี่ยก็คือพอเข้าแข็งตัวนานมันเข้าปุ๊บมันก็จะสลายตัวกลายเป็นดินที่เกิดจากหินภูเขาไฟนะคะซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้แหละดินเหล่านี้แหละนะคะ
ใช่ อืม
มันจะมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะคะใช้ปลูกพืชพันธุ์ได้งอกงามดีถ้าใครสังเกตนะ ทุกคนจะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักทุเรียนภูเขาไฟนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นทุเรียนที่อร่อยมากแล้วก็ราคาแพงมากเลยนะคะถัดไปก็เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากปล่องภูเขาไฟพวกนี้ก็ ทำให้พืชสามารถสังเคราะห์ธาตุอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อีกอันก็คือแมกมานะคะที่ ใต้เปลือกโลกเนี่ยนำแร่ธาตุขึ้นมา คือแร่ธาตุพวกนี้ทราบไหมว่ามันนำอัญมณีที่หายากขึ้นมาด้วยอย่างเช่นพวกเพชรพลอย
อืม
จังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งพลอยใช่ไหมคะพวกนี้เนี่ยมันมากับ พลอยพวกนี้มันจะปนมากับหินบาซอลต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหินภูเขาไฟนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละเขาก็เลยค้นพบพลอยเมืองจันทร์แต่ทุกวันนี้น่าจะน้อยลงแล้วนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าภูเขาไฟเนี่ยนอกจากสร้างความเสียหายแล้วแต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่เช่นกันนะคะเพราะว่านำมาซึ่งความมั่งคั่งและก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะดังนั้นแหล่งชุมชนโบราณเนี่ยจึงมักจะตั้งอยู่ที่เชิงภูเขาไฟ นะคะ
อืมเพราะว่าเขาก็เหมือนได้รับผลมีประโยชน์จากทางด้านนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
มีประโยชน์ด้วยเช่นกัน ใช่ ค่ะ ทีนี้ประเทศไทย
ถ้าพูดถึงประเทศไทยบ้างค่ะแบบในเรื่องของ ภูเขาไฟตรงนี้อะค่ะพอจะแบบเอ๊ะเป็นภูเขาไฟแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
ประเทศไทยของเรานะคะก็ หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันมี
อืม
ภูเขาไฟมากกว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะคะประเทศไทยเราเนี่ยมีภูเขาไฟอยู่หลายหลายที่เลยแหละทั่วทุกภูมิภาคของไทยนะคะแต่ว่า จะเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทไปแล้วนะคะ
อื
ซึ่ง
มค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยจากการสำรวจจะพบว่าเป็นภูเขาไฟที่มีรูปร่างไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่ามันเกิดมานานแล้วแล้วก็ถูกกระบวนการ กัดกร่อนผุพังทำลายจนมองไม่เห็นรูปร่างเดิมได้อย่างแบบชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ที่เรายังเห็นอยู่ที่เรารู้จัก จะอยู่ในแบบเรียนของเราเนี่ย
ค่ะ
ครูแต้วน่าจะจำได้ว่า ภูเขาไฟที่อยู่ในแบบเรียนของเราเนี่ยคือ
ภูเขาไฟเป็นภูเขาพนมรุ้งหรือเปล่าเอ่ยก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเลยนะคะนี้แบบว่าเรียกได้ว่ามีทั้งแบบความสวยงามด้วยแล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของภูเขาไฟด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะก็ที่บุรีรัมย์นะคะก็จะมีเขาพนมรุ้งนะคะมี ภูกระโดงนะคะมีเขาพลังคารนะคะก็คือจะเป็น
อืม
ภูเขาไฟเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะคะแต่นอกจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วเนี่ยยังมีที่อื่นอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นที่จังหวัดลำปางนะคะชื่อภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากลำปางแล้วเนี่ย ยังมีที่จังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะก็จะเป็นภูเขาหลวง นะคะที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะเป็นภูเขาพนมสวายนะคะ จะสังเกตได้ว่า ภูเขาไฟที่เราเจอในประเทศไทยเนี่ยจะมีลักษณะเป็นภูเขาไฟแบบโล่นะคะ
อื
ซึ่งภูเขาไฟแบบนี้จะมีคุณสมบัติของลาวาเนี่ยไหลง่ายนะคะก็จะเป็นภูเขาไฟที่ไม่สูงมากถ้าเกิดครูแต้วพอจะนึกออกก็จะเหมือนพวก
ม
ฝาชีนะคะ
อืมค่ะ
จะไม่เป็นภูเขาไฟแหลมเป็นกรวยแหลมสูงนะคะดังนั้นหากเกิดการระเบิดขึ้นก็จะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราก็รู้จักภูเขาไฟในข่าวก็อย่างเช่นภูเขาไฟที่ประเทศตองกาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรารู้จักภูเขาไฟที่ประเทศไทยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับภูเขาไฟมาเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะเริ่มจากภูเขาไฟมี3ลักษณะนะคะก็ ลักษณะแรกเป็นภูเขาไฟที่มีพลังเป็นภูเขาไฟที่เพิ่งเกิดการปะทุไปหรือกำลังจะมีการปะทุในเร็วๆนี้นะคะก็อย่างเช่นที่เกิดที่ประเทศตองกานะคะ
ค่ะ
ที่ภูเขาไฟฮังกาตองกาเนาะ
อืม
ถัดไปเป็นภูเขาไฟสงบนะคะหรือเป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุแต่อาจจะเกิดขึ้นในบางครั้งในอนาคตอย่างเช่นภูเขาไฟฟูจิ
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ถูกต้องเก่งมากเลยคุณแต้ว แล้วก็ลักษณะที่3นะคะเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทนะคะเป็นภูเขาไฟที่จะไม่เกิดการปะทุอีกต่อไปแล้วนะคะก็อย่างเช่นภูพนมรุ้งหรือเขากระโดงนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ในประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประเภทของภูเขาไฟเนี่ยเราแบ่งตามรูปร่างลักษณะนะคะได้ออกเป็น4ประเภทนะคะเด็กๆเนี่ยตอนวาดรูปนี่ครูเจ้าจะวาดรูปภูเขาไฟเป็นลักษณะยังไงคะ
เป็นแบบสูงๆเป็นแบบรูปกรวยกรวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะดูสูงดูสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้น่าจะแบบคุ้นๆในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแบบแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นภูเขาไฟแบบกรวยสูงนะคะภูเขาไฟแบบนี้เนี่ยจะเกิดจากลาวาที่มีความเป็นกรดนะคะเพราะว่าจะประกอบไปด้วยธาตุซิลิคอนมากกว่าแร่ธาตุชนิดอื่นๆนะคะลาวาพวกนี้ก็จะมีความข้นมีความเหนียวดังนั้นมันจึงไหลแล้วก็เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆแต่ว่าจะแข็งตัวเร็วนะคะก็เลยทำให้
อื ม
ภูเขาไฟลักษณะนี้มีความชันนะคะแล้วก็จะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงด้วยนะคะภูเขาไฟแบบที่2ก็คือภูเขาไฟแบบโล่ที่เราพูดถึงลักษณะของภูเขาไฟในประเทศไทยเราอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะเกิดจากลาวาที่มีความเป็นเบสนะคะหรือเป็นเพราะว่ามันมีแร่หรือ ภูเขาไฟแบบโล่นะคะก็คือพวกนี้จะเป็นลาวาที่มีความเป็นเบสสูงนะคะก็จะประกอบไปด้วยแร่เหล็กแล้วก็แมกนีเซียมลาวาจะมีลักษณะเหลวไหลได้เร็วนะคะแล้วก็แข็งตัวช้าการระเบิดไม่รุนแรงนะคะก็จะมีเถ้าถ่านแล้วก็เศษหินก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยแล้วก็มีพวกแก๊สพวยพุ่งออกมาจากบริเวณปากปล่องลักษณะของภูเขาไฟแบบนี้ก็คือเราได้เคยกล่าวถึงไปแล้วเป็นลักษณะของภูเขาไฟที่เกิดในประเทศไทยนะคะ
อื ม
แบบที่ 3เป็นภูเขาไฟแบบกรวยกรวด
แล้วก็
นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นกรวยสูงขึ้นนะคะมีฐานแคบแล้วก็เป็นภูเขาไฟที่มีการระเบิดรุนแรงที่สุดเลยนะคะ แบบที่4เป็นภูเขาไฟแบบสลับชั้นนะคะภูเขาไฟแบบนี้ก็จะมีความสมมาตรค่อนข้างสูงนะคะก็จะเป็นกรวยภูเขาไฟที่มีหลายชั้นสลับกัน ซึ่งบางชั้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยลาวานะคะบางชั้นจะประกอบไปด้วยเถ้าถ่านสลับกันไปเป็นชั้นๆไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการระเบิดรุนแรงเนี่ยก็จะมีลาวาไหลออกมาจากด้านข้างของไหล่เขานะคะ
อื
ก็บริเวณปล่องภูเขาไฟเนี่ยก็จะเป็นมีลักษณะเป็นปากปล่องขนาดใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะ
ม ค่ะ
แค่ความแตกต่างของ ลักษณะภูเขาไฟทั้ง4แบบเนี่ยฟังดูแล้วมันก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะคะซึ่ง วันนี้ อย่างที่บอกค่ะครูแต้วนี่เตรียมข้อมูลมาดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูแต้วก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งภูเขาไฟ
ใช่ค่ะนอกจากสาระวิชาแล้วนะคะเราก็มีแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นแหล่งภูเขาไฟด้วยเนื่องจากหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็เปิดให้ภูเขาไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีที่เที่ยวสวยๆเยอะแยะมากมายเลยวันนี้เราก็มีตัวอย่างมาให้แนะนำกันเล็กๆน้อยๆนะคะให้ท่านฟังได้ฟังกันด้วยนะคะ
อ่า โอเค
อย่างภูเขาไฟนะคะถ้า เรียกได้ว่าเป็นแบบ ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งที่สุดในโลกนะคะอย่างเช่นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆคนต้องรู้จักภูเขาไฟฟูจิอยู่แล้วนะคะเพราะว่าภูเขาไฟฟูจิเหมือนเป็นแบบ
ค่ะ
เอกลักษณ์อะค่ะสำหรับเป็นเอกลักษณ์ที่คู่กับประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ลักษณะของภูเขาไฟฟูจิเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของแบบกรวยที่เกือบจะสมบูรณ์นะคะบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีเหมือนหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีแล้วก็บริเวณฐานเนี่ยก็จะล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบ5แห่งนะคะแค่พูดแค่นี้ก็รู้สึกแล้วค่ะมันสวยอะค่ะคือแบบตื่นเต้นนะคะอยากแพ็คกระเป๋าแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> อยากไปเที่ยวนะคะแล้วก็มีแบบบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงาม มากๆเลยนะคะบริเวณแห่งนี้นะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยก็คือภูเขาไฟฟูจิที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วด้วยตอนนี้นะคะ
อื ม
สำหรับใครที่อยากไปท่องเที่ยวดูภูเขาไฟนะคะ ที่สถานที่แห่งนี้ก็เหมาะสำหรับไปท่องเที่ยวดูบรรยากาศแล้วก็สามารถที่จะ ไปศึกษาดูในเรื่องของภูเขาไฟได้เพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับภูเขาไฟอันนี้ก็ไม่ใกล้ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่เป็นประเทศอินโดนีเซียต้องบอกว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในบริเวณวงแหวนแห่งไฟอยู่แล้วเขาก็จะมีเหตุการณ์พวกภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดนะคะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟบาตูค่ะที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งอยู่บนเกาะบาหลี
อืม
นะคะสำหรับใครที่แบบอาจจะแบบว่า ไปเที่ยวนะคะก็คือบาหลีแน่นอนว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ไปเที่ยวแล้วก็อาจจะไปแวะท่องเที่ยวดูภูเขาไฟแห่งนี้ด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบจะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสามารถไปชมบริเวณยอดเขาหรือมุมสูงบนเกาะบาหลีก็ได้นะคะอันนี้ ก็เป็น มีทั้ง ธรรมชาติสวยๆรายล้อมแล้วก็มีทั้งทะเลสาบด้วยนะคะ
ค่ะ
บริเวณที่ภูเขาไฟประเทศอินโดนีเซียค่ะต่อไปค่ะไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศไทยเหมือนกันนะคะก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็ เป็นภูมิประเทศที่เรียกได้ว่าก็เจอภัยพิบัติหลายๆครั้งอยู่แล้วก็มีทั้งภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะก็คือภูเขาไฟมายอนนะคะบนเกาะลูซอนอันนี้
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นภูเขาไฟนะคะที่ขนานนามว่าเป็นภูเขาไฟทรงกรวยที่สวยที่สุดในโลกถ้าใครแบบเห็นแค่รูปแล้วอยากเห็นจริงๆก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะคะนี่ก็เป็นทริปแนะนำเล็กๆเนาะก็จะแบบอันนี้ก็จะ มีเป็นรอบรอบล้อมด้วยธรรมชาติแบบป่าเขตร้อนนิดหนึ่งมีความสวยงามแบบไร่นาทุ่งหญ้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในพวกภูเขาไฟที่ยังแบบยังมีพลังอยู่เนี่ยอาจจะไม่แนะนำให้ปีนเขา
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าอาจจะแบบเป็นอันตรายได้อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงอะค่ะ
คือตรงนี้มันยังคุอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นภูเขาไฟที่ยังสามารถปะทุได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเป็นทริปกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจเช่นอาจจะเป็นการตั้งแคมป์หรือสำรวจธรรมชาติบริเวณฐานรอบๆภูเขาไฟแทนนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็น ภูเขาไฟที่4นะคะหลังจากในเอเชียแล้วนะคะแล้วก็ไปดูที่อีกทวีปหนึ่ง
อ่ะค่ะ
นะคะใน สหรัฐอเมริกานะคะ อย่างในประเทศสหรัฐอเมริกาบนอันนี้เป็นภูเขาไฟโมนาเคียนะคะนี่ก็จะตั้งอยู่ บนเกาะหมู่เกาะฮาวายนะคะเป็นภูเขาไฟที่มีอายุนับล้านปีแล้วนะคะแต่เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยแบบเหมือนได้ไปแบบท่องเที่ยวนี่น่าจะเป็นสำหรับสายลุยก็สามารถที่จะปีนเขาได้นะคะรวมถึง มีเส้นทางรถสามารถขับได้เหมือนกันค่ะ
พวกหมู่เกาะฮาวายนี่ก็เป็นหมู่เกาะที่เป็นภูเขาไฟมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็ขอเสริมนิดนึงว่าภูเขาไฟเนี่ยอันนี้ก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 4,205 เมตรนะคะแล้วก็อยู่ มีความสูง มากกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง2เท่าเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ธรรมชาติเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะคะ โอบล้อมไปด้วยทะเล แล้วก็ เป็นแบบมีเป็นเมฆบางๆอยู่บนยอดเขาด้วยอันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบก็สามารถไปท่องเที่ยวได้นะคะนี่อยู่ที่ฮาวายสหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นภูเขาไฟวิซูเวียที่ประเทศอิตาลีตอนนี้เรากลับมาที่ยุโรปนะคะ
ค่ะ
มาอิตาลีแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าภูเขาไฟเนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเลยตอนนี้เรามาที่ประเทศอิตาลีนะคะเป็นภูเขาไฟวิซูเวียถ้าแบบพูดชื่อปุ๊บอะไรคนอาจจะคุ้น
เหมือนเคยอยู่ในตำราเรียนแน่ๆเลย
ใช่ค่ะเหมือนแบบถ้าใครสนใจในเรื่องนี้ต้องคุ้นๆกับชื่อนี้เพราะว่าเป็นภูเขาไฟที่เรียกได้ว่า เกิดขึ้นมาแบบเป็นประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งเลยเพราะว่าเคยถ้าพูดถึงเมืองปอมเปอีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เคยเกิด เหตุการณ์เกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดที่เมืองนี้ซึ่งเป็นเรื่องอารมณ์แบบเป็นประวัติศาสตร์หรือเรื่องเล่ากันมานะคะว่าเมืองปอมเปอีเนี่ยก็คือถูกภูเขาไฟระเบิดแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้เขาก็เหมือนแบบจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะว่า เป็นภูเขาไฟที่สามารถเข้าไปแบบ เยี่ยมชมได้นะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นภูเขาไฟที่ยังดับไม่สนิทนะคะก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมโดยความโดดเด่นของภูเขาไฟวิซูเวียสเนี่ยก็จะยอดเขาเนี่ยก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะเกือบตลอดทั้งปีนะคะรวมถึงธรรมชาติแล้วก็มีภูมิทัศน์รอบๆที่หลากหลายนะคะแล้วก็สามารถขึ้นไปชมวิวชายฝั่งแล้วก็เมืองปอมเปอีที่อาจจะมีความสวยงามในมุมของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับภูเขาไฟได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อมาค่ะอันนี้ยังไม่จบนะคะแหล่งท่องเที่ยวของเราเยอะมากเพราะว่าเวลาพูดถึงเรื่องเที่ยวเราก็ตื่นเต้นตลอดเลย
พี่แต้วดูมีครูแต้วดูมีความสุขมากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบว่าภูเขาไฟบางทีเราจะเป็นมุมที่แบบว่า อาจจะแบบมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆที่เขาก็เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะ
อืมค่ะ
ต่อมาค่ะไปจากทางยุโรปแล้วตอนนี้ก็มาทางแอฟริกาบ้างนะคะทางแอฟริกาก็มีภูเขาไฟเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นภูเขาไฟ คิริมันจาโรนะคะอยู่ที่ประเทศแทนซาเนียนะคะอันนี้เป็นภูเขาไฟยอดเดี่ยวที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะคะแล้วก็ยังสูงที่สุดในทวีปแอฟริกาด้วยนะคะโดยที่บริเวณยอดเขาเนี่ยก็จะ มีหิมะปกคลุมนะคะแล้วก็มีธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกาด้วยนะคะบริเวณรอบๆเขาเนี่ยนะคะก็จะมีเป็นทุ่งหญ้าสะวันนานะคะเป็นที่อยู่ของแบบสัตว์ป่าหลากหลายชนิดแล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะขึ้นไปเยี่ยมชม ความสวยงามหรือปีนเขาได้นะคะซึ่งภูเขาไฟอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นภูเขาไฟที่ปลอดภัยอยู่นะคะเพราะว่าเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟที่เรานำมาแนะนำเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ฟังนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภูเขาไฟที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้นะคะ
อ๋อก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดไปเที่ยวภูเขาไฟพวกนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้ทางลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ และธรณีสันฐานของภูเขาไฟ
ใช่ค่ะ
รวมถึงได้เรียนรู้สภาพแวดล้อม
ใช่ค่ะ
ของสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นๆไปเที่ยวทีเดียวนี่ก็ได้ครบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่วันนี้เราสองคนได้เตรียมมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะ แล้วไว้ถ้ามีโอกาสหน้า
โอกาสหน้าเดี๋ยวเราอาจจะมาลองคุยเกี่ยวกับเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆที่น่าสนใจหรือแบบมีข่าวอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติเพราะว่าโลกของเราก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้เราก็สองคนก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ ก็ไว้เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะครูน้ำแล้วก็ครูแต้วมากๆเลยนะคะวันนี้อัดแน่นไปด้วยสาระความรู้นะคะเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดนะคะซึ่งเราเองอาจจะไม่ทราบมาก่อนว่าการที่ภูเขาไฟระเบิดนะคะจะมีประโยชน์ด้วยนะคะทำให้เรามีดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะปลูกทุเรียนแล้วอร่อยมากๆนะคะด้วยแล้วก็มี จิวเวลรี่เกิดขึ้นมีเพชรมีพลอยนะคะเกิดขึ้นเป็นผลพวงจากการ เกิดปรากฏการณ์ภูเขาไฟระเบิดด้วยนะคะค่ะสำหรับ ในวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะฝากคุณผู้ฟังนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ทาง www.sciplanet.org Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน SCE The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.